สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีเล่นของบอสครูกายแก้วครับว่ามันมีวิธีเล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม สำหรับวิธีการเล่นนะครับ เริ่มเข้ามานี่เราจะกดโล่ก่อนนะ แล้วก็เราจะกด skill สาม skill ของไอรีนไปเลย แล้วก็กดรี ulti ปกตินะครับ ทุกตัวในช่วง phase แรกก่อนที่จะ บอสจะกด ultimate อ่ะเราจะกดมือทั้งหมดนะครับ ตรง skill ultimate ทุกตัวเราจะกดมือเองทั้งหมด เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในการ run auto นะครับ แล้วก็ผมจะอธิบายถึง mechanic ของบอสนะครับ หลังจากที่เราเห็นบอสกด skill แบบนี้นะครับ กด skill แบบนี้ เราจะกดโล่ของไอรีนนะครับ หลังจากนั้นก็กด buff ลูกเสาไปก่อน อ่าแล้วก็รอแบบนี้นะครับ ต่อไปบอสจะกดเป็นตีวงกว้างแบบนี้ครับ วงสีแดงเนาะ พอวงสีแดงปุ๊บเราก็รอ อ่าถ้าเป็น skill แบบนี้เราก็กด skill ของไอรีนไปเลยนะครับ แล้วก็รีที่จะกด ulti รีอีกทีนึง พอบอสกด skill ปุ๊บเรากดโล่อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ครับผม อ่า จากนั้นก็ลูดเสาต่อ อ่า แล้วก็ในจุดที่ พอบอสเลือดเหลือใกล้ๆประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สังเกตว่าผมอ่ะจะไม่กด ulti ของอิลิเนียหรือยอนฮีนะครับ เสร็จแล้วกดรวมไปด้านหลังแบบนี้นะครับ มาจุดด้านหลังตรงนี้ที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้อิลิเนียกด ultimate ใส่เลย อ่า ก็จะเป็นการ cancel skill ละ แล้วก็กดโล่ของไอรีนแล้วก็วนต่อไปเรื่อยๆครับผม สังเกตดูบอส เมื่อกี้บอสทุบวงกลม ต่อไปบอสจะกด skill แบบนี้นะครับผม เราค่อยกดโล่ของไอรีน แล้วกดลูกเสาต่อเหมือนเดิมแล้วก็ปล่อยตีปกติไปนะครับผม ตอนนี้หลังจากที่บอสกด skill แล้ว ultimate ของไอรีนอ่ะ ผมจะปล่อยเป็น auto เลยนะครับ การกด ultimate จะปล่อยเป็น auto ไปเลย แล้วก็เราค่อย วนเงี้ยไปเรื่อยๆ ลูกเสาปุ๊บรอบอสทุบ พอบอสทุบก็รอ รอพอบอสไล่ skill ปุ๊บกดโล่ แล้วก็ลูกเสาต่อ แล้วก็ปล่อย ulti run ไปนะครับผม อ่าพอบอสไล่ปุ๊บเรากดโล่ โล่เสร็จลูกเสาต่อ แล้วก็ปล่อยตีไปครับผม กด skill ตามปกติเลย อ่า แล้วก็พอบอสเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีช่วงหนึ่งที่บอสอ่ะ หลังจากเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใกล้ๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ บอสมันจะ warp มาตรงกลางนะครับ ไอคอนสีเทาอันที่สองครับ กดตัวนี้ก่อน เสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปดูว่าอันไหนตีง่าย อันสุดท้ายอันที่สองอ่ะเออพยายามกดอันที่สอง ตามที่ในรูปที่เห็นนะครับเนี่ยมันก็หมดละเราก็ขาด ulti บอสได้ละอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง mechanic ของบอสที่เราต้อง cancel ให้ได้นะ cancel ไม่ได้ตายนะครับ อ่ะตอนนี้บอสไล่แล้วก็กด กดโล่แล้วก็ลูดเสาต่อไป อ่ะพอบอสไล่ skill เราก็กดโล่แล้วก็ลูดเสา อ่ะเดี๋ยวตอนนี้บอสไล่ skill บอสจะทุบวงกลมหนึ่งครั้งครับ อ่าหลังจากทุบเสร็จบอสจะกดไล่ skill อีกครั้งหนึ่ง เรากดโล่ไอริน แล้วก็รอครับตอนนี้ก็รอ รอบอสไล่ skill อ่าบอสไล่แล้วก็กดโล่เลย กดโล่เสร็จปุ๊บลูดเสาต่อทันทีแล้วก็ไอรินจะกด ultimate อ่าเสร็จแล้วผมก็รอ อ่าอันนี้ลูดเสาได้กดลูดไปก่อน แล้วก็รอนะครับรอบอสไล่ skill อ่าพอบอสไล่ปุ๊บรอไปสักแป๊บหนึ่งก็กดโล่ หลังจากนั้นก็ลูดเสาต่อ บอสทุบปกติหนึ่งครั้ง อ่าบอสบอสมาตรงกลางละอ่ะ จุดเนี้ย จะเป็นจุดที่ผมเล่นพลาดในวิดีโอนี้นะครับ จุดผิดพลาดในนี้ ที่เห็นก็คือว่าผม กดธงไว้อยู่ใช่ไหมครับพอกดธงไว้อิลิเนียไล่ ultimate ไปแล้วแต่ผมไปกด cancel ultimate ของไอรีนใช่ไหมครับเมื่อกี้แล้วมันทำให้ทั้งทีมอ่ะโดน cancel ไปเหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อผิดพลาด ที่ผม ได้พลาดทำเกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้าตอนเนี้ยอิลิเนียได้กด ultimate จริงๆผมก็จะสามารถผ่านได้เพราะการขัด ultimate บอสหลังจากที่เลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ มันจะทำให้บอสวน skill เหมือนเดิมแล้วเราก็จะผ่านได้นะครับ ต้องเปิดโล่ไม่พลาดนะอันนี้คือข้อผิดพลาดนะครับ
괜찮아.
ก็จะตีได้ประมาณนี้ครับผม
참 공부하는 거야. 건드리지 마. 이건
<laughs>
귀찮아.
เดี๋ยวต่อไปเราไปดูไอเทมที่ผมใส่กันดีกว่านะว่าผมใส่ไอเทมแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้อิเลเนียนะครับ สามารถใช้เป็นโคเซตได้นะ เพราะว่าโคเซตในการกด ultimate ยิงหนึ่งทีปุ๊บเกตบอสแตกทันทีนะครับ ต้องยิงด้านหลังนะกด ulti ใส่บอสด้านหลังแตกทันทีนะครับ แล้วก็สำหรับ วิธีการเล่นของบอส ซีซั่นที่สี่ บทที่หนึ่ง last boss เป็นครูกายแก้วนะครับ mechanic ของบอสก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้อธิบายไปเนาะหวังว่าก็จะเอาไปฝึกเล่นนะครับ ตายบ่อยๆ รีบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะชินครับ พยายามกดมือในช่วงแรกอย่างที่ผมว่าไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะชินของมันเราเองนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการตีครูกายแก้วครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย